หรอกกี่เราสองคนไม่มีความลับหรอกเนาะ
เล่ามาเลยสั่น
ใช่มันเกินความลับแล้วไง
คอย มันมีหลายเรื่องแหมแต่คอยจะบอกเรื่องอย่างดีฮึ
มันเปิดโปงไปหมดแล้ว
ถูก
เรื่องแรก
อ่า
เรื่องแรก
ไปกินเข่าวนะ
มันว่าบ่ได้
ยังมาได้ว่า
คืออยู่ในเนี้ย เด็กๆที่อยู่กับแม่อุ้มอ่ะหลายคน
อืม
แต่ละคน มีวีรกรรมเยอะมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเชื่อว่าแม่ๆหลายๆท่านหรือหลายๆคนที่ไม่ อาจจะติดตามหรือจะแบบเพิ่งเข้ามา
คำถามนี้มาแล้ว
ถามว่า
เจ้าของคือเจ้าของตัวจริงไหมคะ
เอางี้คำว่าเจ้าของก็ต้องเป็นเจ้าของตัวเนาะสิ
เบย
เดี๋ยวฟังให้รู้ตอบเอง
อ่ะ
อ่า
แม่จะตอบเจ้าของ
อย่าตอบความว่าเป็นจริงมันสิไปไกล
เจ้ากับของ
เออเจ้ากับของ
เจ้าก็คือเจ้าของก็คือของนี่แม่
เออ
อันนี้คือจริงว่าจริงวะเนี่ย
ใช่ก็เหมือนที่แม่เป็นเจ้าของอุ้มรักไง
ใช่
อ่า
ว้า
แม่อุ้มเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อุ้มรัก
จุก
ตัวจริงเสียงจริง
อืม
นะคะตอบได้แล้ว
อืม
โอเคไหมงาน
อืม <laughs>
วอดไป
ได
เกือบ้ละ
ได้
เกือบละ
อ่า
อย่างน้อยแบบนี้55เปอร์เซ็นต์ตอบให้ต้องตอบบ้างเลยค่ะกันมา55
ไหนมีคำถามอีกบ่ อ่ะมีคำถามอีกไหม
เบิ้งมันนี่สิอัน
บอ
เอา
เขาคุยกันกับแม่ไม่ได้คุยกับอีหล่า
ก็สี่ห้าห้ากลับตัวขนาดห้าวะ
เพื่อนบอกว่า55ต้องตอบว่า
เออ
เขาถามว่าทำไมโพสต์โสดคะ
ว้า
ใครคะ
ทำไมโพสต์โสดอันนี้มันเป็น
ย
moment คือประมาณเลียนแบบแม่
อื
หนูเหรอ
ม
คือเขาก็โสดมา
เอากะโสดยี่หลีบ่แม่เศรษฐี
เขาก็โสดมาตลอดนะคะก็ไม่ได้ไม่มี
เอา
status กับใครเลยแต่ว่า เรื่องจะ อะไรยังไงนั้นมันก็ต้องดูเรื่อยๆค่ะแต่ว่าความโสดของทุกคนเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยโสดแต่นี่เรียกว่าไม่โสดเพราะว่ามีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนี่เขาเรียกว่าไม่โสดค่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม
ไม่โสดและไม่โสด
ใช่แต่ก็อาจจะมีคนที่แบบว่าคุยเยอะกว่าปกติก็มันก็ต้องมีมันก็
แต่โสด
อ่
ต้องมี
เขาบอ
คุย
า
กว่า
ก็เขาแค่คนคุย
บ่อยคุยบ่อยมากกว่าปกติแต่ว่าสถานะก็คือยังโสด
เดี๋ยว ลองถือขี้มันตั้งขี้ให้แน่
<laughs> ต่างต่างสายกีตาร์ก็ต่างต่างก็
แต่เขา อย่างก็ แค่คนคุยเอาวะเดี๋ยวเอาคนคุยดีๆ
กะเขาแค่คนคุยไงเฮ้
ว้าว
บ่ได้บ่ได้
อีกคำถามหนึ่งนะคะเขาบอกว่า
อีกคำถามแม่
อีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าเจ้าของจะมาไลฟ์ไหม
ให้ลุ้นค่ะอยากให้มาไหมอ่ะ
อืม
อ่
ลุ้นครับทุกคน
กดตะกร้าให้หน่อยค่ะ
ใครที่อยากให้มาก็ต้องกดตะกร้าให้เยอะๆนะครับผม
อืม
ใครที่อยากให้มากดตะกร้าค่ะ
ถูกต้องครับผม
ไหม เขาบอกว่าน้องยูอย่าลึกลับนะ
น้องยูอย่าเลิกลัก
ใช่
ไม่เลิกลักไม่เลิกลักยูยูยูไม่ไม่
ไม่เลิกลากค่ะไม่เลิกลากค่ะไม่เลิกลากค่ะ
ไม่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 มีไม่ไม่
ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยเออ
บ่อนนี่บ่อนนะบ่อนนะบ่อนอยู่นะ
ไม่ ไม่ไม่มีครับทุกคนไม่
บัดนี้ผู้ใดที่ฟังเจ็บบ่มีเสียงยกมือขึ้นกดตะกร้าให้แน่คนละตะกร้ามันบอกโอ้โห600กว่า
มา
น้องยูตอบ
ตะกร้าเลย
อ้าว600ตะ
ใครอยากฟังแบบ feel
ซ้อมซ้อมซ้อม
จะเอา feeling ไหนอ่ะจะเอา feeling ไหนดี
อ่า
Feeling Show
เอาขอแบบว่า
ในเมื่อเป็นพรีเซนเตอร์แล้วต้องมา
เหมือนตอนอัด
น้องงานเยอะอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ได้คิวกันนะอันนี้บอกตรงๆเลยคือน้องยังไม่มีคิวมานะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะพยายามจัดหาให้อยากให้ใครมาแต่ว่าทุกคน
เอาเหมือนตอนอัด เอา คนละอัด ครับผม
จะได้ดูชัดเจนเลยก็คือคุณวิลเลียมนี่เราเชิญมาแล้วนะคะ
คนเรีย
เราจะ featuring กันกับคุณวิลเลียมค่ะแต่คุณวิลเลียมนี่คือเจ้าของของแม่อุ้มนะคะก็คือจะมาแบบ
โอ้เจ้าของของไอ้อุ้ม
ก็คือจะคุยกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยค่ะอยากดูแบบไหนก็จะทำให้ดูหมดนะคะให้ติดตามไว้ค่ะ
ถึงมีถึงกิน
จบ
มีคำถามหนึ่งเขาบอกว่า
เออบอกถึงวิลเลียม
เออ
ที่
ทำไมเป็นเศร้าๆคะทำไม story เป็นเศร้าๆคะน้องย
มันอยู่ในช่วงของอารมณ์วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น18
ู
เป็นย้อนใจแต่ง
ปีเนาะ
อ่
ค่ะ
ก็เลยฮักแหง
า
บ่เคยเบื่อใจ
บ่เคยเบื่อใจ มอบฮักใครไป
ถูก
แล้วอายก็บ่เห็นค่ะ
แมน
ลองมาดิลืมเลย
เอาลืมคือกันที่แบบเจ้าของเพลงอ่ะ
ยูกิชัดเจนค่ะ ยูกิแต่ว่าชัดอยู่อุดรค่ะ
<laughs> ชัดเอกพงศ์
ไม่ บอกซื้อเรื่องอัน
เออ
เอาสิคนละเรื่อง
บอกซื้อเรื่องนามสมมุติแหม่วิลเลียมบอก
เออ
จำวันที่เราไปเล่นงาน private ได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่เรามาบอกเราเมาเหรอเรามาอันขอเพลง
เออ
อันผมขอเพลงอันตนผู้ให้อันพยุนสังกิโลได้ค่ะว่าซั่นเออ
อ๋ออ๋อเอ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 อ
ก็เลยฮะ ก็เลยประกาศใช่ไหมมีผู้ใดซื้อพยุนสังกิโลบ่สนอก ก็เลยสรุปอันอาจารย์เพิ่นเลยมาบอกบ่มีได้ค่ะว่าซั่น
เออ
มาอีกรอบสองเอ้าผมขอให้พยุนสังกิโลแหม่
อ่า
เออก็เลยบอกใช่ไหมพยุนสังกิโลอยู่ไสเดี๋ยวนี้สนอกรอบแม่งก็ไป
แล้วหลงบ่
เออ
เออ
สรุปก็เลยจบงานก็เลยถามเอาหนูขอถามอีหลีสนอก
ก็เลยไว้มาเบิ่งหน้ากันกับพี่บอลเอ้าพายุนสังกิโล
อ๋อ นี่เด้พยุนสังกิโล
ว้ายพายุน
ไม่แล้ววันนั้นคืออันนี้จุดอันนี้ว่า
สังกิโล
ปวดท้องเทั้งเวทีย้อนกินกาแฟอุ้มรักพี่น้อง
เออ ใช่เขากินกาแฟอุ้มรักไปแล้วทีเนี้ยมันงานเช้า
เดี๋ยว
กับพ่อเขาใจได้แล้วบัดที่นี่
เจ๊ เจ๊
ถึงสคริปต์เพื่อนแล้ว
เอาแต่คือวิ่งหนาทั้งคนดู
เออ
เบิ้ง
เอา
ถึงสคริปต์แล้วก็เลยเอาส่งต่อคุณยูนานบัดที่
ไม่
เออ
นี่บ่มาจักเทีย30ย่ำเจียวยุกีก็เลยได้เฮ็ดเป็นเสียงผู้ชายร้อง
เดี๋ยว
เอามาเป็นพญาเดมห้องประมาณ
พ่อไวไปข้างหลังอีกไปพ่อพุทธนาพุทธการเพื่อนอ้าวเนี่ยพายุนตัวเท่มาต้องตั้งกิโลกันลูก
บ่
แรงมาก
อ่ะ
พยุนตัวจริงวะเต้
แม่ถามว่า แม่ถามว่าอยากให้มาไลฟ์คู่พียู
เดี๋ยวจัดให้ค่ะเดี๋ยว CEO จัดให้นะคะคือประมาณว่าน้องไม่ว่างน้องเบียบคิวงานแน่นแน่นเอียดเลยนะคะวันหนึ่ง 3-4 งานแต่นี้เราหาคิวกันก่อนนะคะได้เจอแน่นอนค่ะได้เจอแมทใหญ่ๆแมทโตๆตะกร้าแบบแตกแตกแตนแตนแน่นอนค่ะ
ครับ
Confirm แกที่หัวที่เก้า confirm
บอกเลยว่าเรามีแน่นอน
ชัดเจนแม่อุ้มชัดเจนน้องยู่ชัดเจนพี่บอลชัดเจน
ครับผมแต่ว่าชัดเอกพงศ์อยู่อุดรครับ
จะชอบเขาเหรอ
<laughs> เอาก็แม่พาพูดไง
จะพูดถึงเขาบ่อยนะ
อยากให้น้องเชนมาด้วย
แม่พาพูดอ่ะ
พี่เชนก็จะได้มาแน่นอนฟันธง
ชิง
เอาขึ้นมาพักกันเฮีย พี่เชนหน่อยอ่ะหน่อยอ่ะ
น้องยูไม่พูดถึงพีพีเลยพี่พีเลยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน้องยูไม่พูดถึงพี่พีเลย
อ๋อเรามาเลยโซนขายกาแฟเขาตรงบอกถึงกาแฟเด้
อ่า
เบาถึงอุ้มรักค่ะถ้าคือแบบถ้าจะพูดถึงPU
แม่เราต้องพูดถึงมุมรักครับผม
ก็ต้องวันของ PU นะคะที่จะมาไลฟ์เตรียมกดตะกร้ากันดีๆเอาให้ชัดเจนเอาให้หนักๆนะคะถ้ามาแล้วตามสัญญานะ
ใช่ครับผม แต่ว่าเรามีแน่นอน ครับ
วันนี้เราก็ต้องพูดถึง ยูนานสิคะอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่แล้วครับผมทุกคนมองข้ามผมไปได้ไงครับผมหน่อยนะ
แต่ลิตัวน้องสูโอ้ยไอเอ้ยอย่าหายมันผู้
เดี๋ยวก็เห็นเนาะ
เอา
หาย
มันบ่ให้นะกลัวเกาพี่น้องข่อยบ่ให้เจ้าเบิ่งดอกนี่เอา
เออเออ
อย่าให้ลูกจะให้เบะด้วยล่ะเอาจังไหม
อุ้ยแม่มันบ่ให้
เบะเบะ อ่ะอย่าให้เบะหน่อย
มัน
ให้พี่เชนมาก่อนรู้สิเอามา
ไปได้สิลองให้เพื่อนฟังกับเจ็บว่ามีเสียง200 กว่าเลยได้เลย
เออมา พร้อม
คือสิเอามาพร้อมกันบอก
เออเอา
สี่คนบอก
บอกขอเพลงไหมเออบอกขอเพลง
กดอันกดตะกร้าล้วนๆที่ไหนเห็นผู้ใดก็ได้
กดตะกร้ากดตะกร้าครับกดตะกร้าครับ
คอยเสียมาเป็น10กูล่ะ
แมนเราสิได้มีกำลังใจในการไปเอาพรีเซนเตอร์เอ้ยไปเอา ที่แม่แม่แนะนำมานะครับผม
กับพี่เซนเตอร์หนละเอื้อนให้
พรีเซนเตอร์
เช็ค
เขาถือ
โอเค
บอกภาษาอังกฤษมาถือบ่ใส่กางเกงในภาษาอังกฤษอันบ่
เช็ค เอาคือบ่ดังอะ
ใส่กางเกงในอันหัวภาษาอังกฤษอันบ่
โล
เอาผู้ใดปิดลำโพง
โล
มีคนกันซีนค่ะ
ลำโพงเจงบอก
เตรียมรอพียู เตรียมรอได้เลยค่ะ เตรียมรอได้เลยวันไหนว่างเดี๋ยวไปจัดมาให้ค่ะ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอฉันได้อะไร
อยากได้อะไรก็จัดเอาเลยค่ะ <laughs> ได้กาแฟอุ้มรักค่ะ
ลดเสียงแล้วลงเนี่ยมี
คุณดี
อี
บอกแค่
เรียบบอกว่าถ้าวันนี้
หล่าก็บอกแง่แม่กระตะโกนใส่อีหล่า
เสียงแหบ
แตะ3,000บ้านจะมีคิว
เช็ค
แน่นอนค่ะ
กดตะกร้าเป็นจังสักทีหลังจากที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปแล้วตั้งแต่วันที่
ครับผม
23 เมษายนเพิ่งจะปักตะกร้าเป็นก็เลยเพิ่งได้ไลค์ค่ะ ขอให้พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนค่ะ
ครับผม
ใครทานแล้วฝากรีวิว
วิว
ฝากรีวิวด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
มา
อ่ะ ผลงานเพลงนี้ จะตามสัญญานะคะ ฝากพิเศษสำหรับคนที่
เจ็บบ่มีเสียง
ทั้งเจ็บทั้งเสียงหาย
เจ็บบ่ว่าเสียงกับบ่มี
เจ็บบ่เสียงกับบ่มีวัดกับเปลี่ยนพ่อยากันไง
แม่เข้าไปอาจจะกินขาเด้อ
กว่าสิหาคนหนึ่งได้เกินครึ่งหัวใจใช้เวลาเท่า จนได้ฝากชีวิตคิดมันใจคักแน่บอกเคยแค่มันพายเว้ายัง พอสิหอดฟังฝัน เลยมาเกินครึ่งทางก็มีคนอาการเร่รวน เสียงหายใจก็ว่าบ่มวน เหมือนเธอตกสวรรค์เริ่มผุพังทุกวันคำว่าฮักที่เหลือข้างเดียว ตกเป็นตัวสำรองเพราะมีคนสำคัญอยู่ในใจแทนที่กันแล้ว ตั้งใจออกจากแถวหาความฮักของเขาเพื่อให้เขาเข้ามาดูแล ถามว่าแค่ เลยหา ว่าพอ ความเจ็บมันบอกมีเสียงก็เลยเห็นเพียงน้ำตา เพื่อแสดงให้อายรู้ว่าให้รู้ตนใจ กันจากหน่อย ให้สมที่ตั้งใจมา หัก พ่อแม่ก็หวังน้ำบ่คอย โอ้ยใจคือเฮ็ดกันได้น้องอาย กว่าสิหาคนหนึ่งได้เกินครึ่งหัวใจใช้เวลาเท่าใด บ่ จนได้ฝากชีวิตคิดมั่นใจคักแน่บ่เคยแค่แม่นไผเว้าหยัง พอสิฮอดฟังฝันเลยมาเกินครึ่งทางก็มีคนอาการเร่รวนเสียงหายใจก็ว่าบ่ ม
เราขึ้นอ่ะ
ใช่ ก่อนเพลงยังเหรอบัดนี้
ยูนานลูกปล่อยของนะคะมาสองเพลงเนี่ยเพลงพี่เอรุจนากับเพลง
หัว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 
ปกติยูนานร้องเพลงอื่นนะขึ้นคอนอ่ะ
ครับผม แล้วแม่ก็จนคิดว่ายูนานร้องได้ไม่กี่เพลงนะ
แมน
ปกติยูนานจะร้องเพลงได้เยอะมากครับทุกคนเห็นคลิปที่ส่งไปว่า
ใช่
สคริปต์พี่เป็นร้อยเพลงอะ แต่ว่าเพลงใหม่ๆเราก็พยายามที่จะเก็บ
แกะ เอาเพลงอย่างน้อแม่จิต
เพลงอะ
ฮะ
เพลงอะไรฮะ
สองโมงครึ่งแล้ว คือ ค่ะโอเครีบๆนะคะรีบๆนะคะ
รีบๆกดตะกร้านะครับทุกคนตอนนี้โค้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมโปรโมชั่นดีๆวันนี้ ของเราจะหนักจะเต็มครับผมบอกเลยว่าของล็อตนี้จะหมดแล้ว
10 นาทีสุดท้ายค่ะแฟนๆจ๋า 10 นาทีสุดท้ายกับพวกเราในค่ำคืนนี้
10 นาทีสุดท้ายครับผมรีบๆกดตะกร้ากันเลยฮะช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมกับกาแฟอุ้มรักและพรีเซนเตอร์สาวสวยของเรานั่นเองนะดูหน้าเขาครับผม
ขอบคุณที่ชม เอา
อันนี้ CEO ดิอันนี้ CEO อ่ะ CEO มาเข้ากล้องด้วยกันครับผมโอ้โค้งสุดท้ายแล้วฮะ
ถ้ามาเป็นเจ้าของ ยุคข่าวนึกว่าตัวเอง
ครับผมโอ้
ขอบคุณที่ชม
นี่โอ้ CEO เขาคือมาหุ่นเพี้ยวแท้
เพลงนี้ก็ได้ลองโดนหลายปีมาก
เออเอาเพลงหนังเข้าบาท
ไอ้ขอลองเพลงมาเนี่ย
โอ้ยฝากซอง
ฝากซ้องกินดอกแฟน
เฮ้ยเอาเชอะ เฮ้ จำได้ปะเนาะ
กินข้าวได้ไหมลูกมาเด้อ
ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจ ยังรักอะไร ยังให้บัตรเชิญกับคนหัวใจถูกมา พี่ยังเชิญให้ไปร่วมงานกินดองส่งซองชมพู บอกให้รู้ถึงความโอ รากลิ่นซองหอมทรมานการแต่งงานประหารดวงใจ กินดอกอายสมาธิใจคนพ่ายคนต่ำมันมาลงลำแต่มากำอยู่คอเห็นพะลงมันก็ในใจลงลงในหากใจมาแล้วหัวใจเปลวใช้เป็นคนใหม่ยามงานแต่งอายสิไปได้บ่น้อง จอกอยู่เป็นเจ้าสาวแต่แฟนของเราเลือกเจ้าสาวคนใหม่ แจกบัตรเชิญมาแล้วจะให้เราไป ก็คงไม่ไหว เพราะกลัวร้องไห้กลางงานฝากแค่ซองไปกินดองแทนไปผูกแขนไปแทนใจมัน ไม่อาจพาหัวใจ พิการไปยืนขาสั่นร่วมงานมงคล ขอไปสุดขอมีไปพวกกันนี้คนภาษาวันวิวากันอายสิไปได้แต่ซองฝากพี่น้องเอาไปซอยน้ำเบาลงมองมาโหดังคล้องความกลุ่มเสียงคนตุ้มความโหเสียงมวลน้ำกวนก็เดินเอาขวัญเจ้าส่งมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อละขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเอ้ยมาก่อนดวงใจ อยากให้ผู้แค่รวยพร อยากเอามือซ้อนเวลาป้อนไข่ แต่กลัวน้ำตา ไหลอดกลั้นไม่ไหว ทำลายงานบุญ ขอบคุณและยังจำจดได้ ขอบคุณและยังจำจดได้มีแก่ใจฉันไปงานแต่งหัวใจแดงหัวแทงแล้วอายไปได้ตั้งแต่ซองมือกินดองปากซองใส่อายจ้าหัวใจคนไทยหักเจ้าเอิ้นขวัญเบาเบา เด้อใจ เด้อ เกียบบ่รอด
สุดยอดสุดยอด
ลืมคักลืมแน่
ฮึบฮึบฮึบ
มันก็จะหมดเวลาแล้วรักเร็วเพียงแค่
ฮึบมา
ฟังก่อนนะหมดเวลาแม่ฟังมีเวลาอีกแค่แบบ
10 นาทีสุดท้ายแฟนๆจ๋า
ครับผมตอนนี้เหลือโค้งสุดท้ายของเราจริงๆแล้วนะฮะ อ๋อเราปิดเพลงก่อนนะครับทุกคนครับผม ตอนนี้โค้งสุดท้ายครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดสั่งซื้อกาแฟอุ้มรักของเรานะครับตอนนี้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้โค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับรีบๆกดตะกร้าเลยครับผมโค้งสุดท้ายอีก5 นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับทุกคน โอ้
โปรโมชั่นวันนี้วันเดียวนะจ๊ะให้
ครับผม
อยากฟังปล่อยน้ำชนะน้องบอกเอาไปฟังอยู่เชียงรายมืออื่น
ทันนะแฟนๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีต่อแน่นอนครับผมแต่ว่าวันนี้สำหรับใครวันนี้นะครับ
ใช่
กาแฟล็อตเนี้ยล็อตแรกของเรานะครับผมจะหมดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อรีบๆซื้อเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะ
ใช่
1 ซองเพียง200 บาท3 ซองตอนนี้ลดไปอีกเหลือเพียง300
3 ซอง
บาทเท่านั้นนะฮะและ4ซอง600 บาทครับผม10ซอง 1,500 บาทจิ้มที่ตะกร้าตรงนี้เลยครับผมจิ้มแล้วอย่าลืมกดยืนยันตัวตนด้วยนะครับของจะส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงฮะ
กดเลยจ้า ฝากด้วยนะคะแฟนๆใครกินแล้วรีวิวให้ด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับใครที่กินแล้วทานแล้วรู้สึก เป็นยังไงบ้างทานง่ายหรือเปล่าน้ำหนักลงไหมหรือว่ามันสุขภาพดีขึ้นไหมขับถ่ายดีไหมอะไรเงี้ยสามารถเอามารีวิวแลกเปลี่ยน
ใช่
แชร์อันนี้ข้อมูลกันได้นะครับผม
ตรงข้างล่างสินค้ามีให้เขียนรีวิวนะคะแฟนๆรีวิวได้นะคะไม่มีหน้ามานะคะแฟนๆไม่ได้จ้างหน้ามาไม่ได้จ้างอะไรเลย
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าเรามีแต่คนที่ทานจริงๆนะฮะทานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆเช่น
แม น
CEO อุ้มรักของเรานะครับผม
ใช่หายไป 20 กิโลค่ะนี่คือการันตีได้จริงๆ
น้ำหนักเขา ลดมากจริงๆจาก80กิโลเหลือ60กิโลได้ทุกคน
2 นาที
ภายในเวลาไม่กี่เดือนนะ
เดือนหน้าจะให้เหลือ55 กิโลนะ
เอ้ยโบแมน 4 นาทีสุดท้ายแฟนๆ
4 นาทีสุดท้ายครับรีบๆกดตะกร้าครับผมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ฮะใครที่ยังไม่ได้กดตะกร้ารีบๆกดเลยครับผม
กดค่ะกดค่ะ กดตะกร้ามารัวๆเลยค่ะ
โปรโมชั่นดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าเขา
เลิศเลิศ
เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการนะครับเขาเปิดตัวมาตั้งแต่
โปรโมชั่น
23 เมษายนแล้วแหละแต่ว่าวันนี้มาไลฟ์กันแบบจริงจัง
แต่เพิ่งปักตะกร้าเป็น
เรามาไลฟ์กันจริงจังวันนี้เราเพิ่งมีเวลาตรงกันด้วยนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ฝากแฟนๆด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมใจนะคะช่วยโอบอุ้มรักฉันไว้ท
ใช่ครับผม ใช่และโรงงานผลิตของเรานะครับบอกเลยว่าได้คุณภาพแบบนี้เลยครับผมสุดยอด่แล้วก็มี
ี ใช
น้องยูกิเล่าเรื่องโรงงานที่เรามาวันนี้หน่อยครับผมความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้มาตรฐานค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะแฟนๆใส่ไม่มีสารอันตรายไม่มีอะไรเลยนะคะแฟนๆสามารถตรวจสอบได้เพราะมีเครื่องหมายการค้านะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเรามีเครื่องหมายการค้า
หรือมีอย.
ที่ถูกต้องครับ
นั่นเองนะคะ ฝากแฟนๆด้วยนะคะ1ซองจากปกติ390 บาทนะคะวันนี้โปรโมชั่น1ซอง200
ครับ
บาทนะคะแล้วก็2ซอง300 บาทแล้วก็4ซอง500 บาทแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นสายตุน10ซองอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ นะคะแม่อุ้มก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบคุณ ทุกๆตะกร้าทุกๆออเดอร์นะคะที่ผ่านมาวันนี้เป็นถือว่าเป็นไลฟ์ที่แบบอย่างเป็นทางการของเราเกิดตั้งแต่เปิดตัวพรีเซนเตอร์มานะคะวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมโรงงานที่ผลิต แบรนด์อุ้มรักให้เรากาแฟอุ้มรักนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟสบู่อะไรเดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงให้ดูเวลาที่ เราจะ แม่อุ้มจะไลฟ์ ทุกๆวันอยู่แล้วให้ติดตามที่ช่อง ต่อของแม่อุ้มนะคะที่ติรัตน์วยพัฒน์แล้วก็ บางวันก็จะเป็นน้องยูนะคะพรีเซนเตอร์ของเราแต่พรีเซนเตอร์คือใครทุกคนไม่ต้องสงสัยก็คือลูกสาวแม่อุ้มเอง
แต่ นานๆทีเราจะมาดีกว่าเพราะว่าโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้เห็นง่ายๆ
ใช่ ใช
ใช่แล้ว
่
เพราะฉะนั้นวันไหนที่หนูมาเราจะมีโปรโมชั่นนะคะเพราะฉะนั้นวัน
ใช่
แต่
นี้อาจจะเป็น วันแรก
อืม
และวันเดียวแล้วก็อาจจะอีกนานเลย
ใช่
ฝากแฟนๆด้วยรีบๆเลยนะคะอ้าว2 นาทีสุดท้ายแฟนๆมา
รีบๆครับรีบๆกดครับผมรีบๆกดตะกร้านะครับผม
คือ
รัวๆ
ให้สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางนี้นะคะอาจจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านหลายๆถ้าไปเจอทุกคนถามว่าเจอแล้วอันนี้มันใช่ไหมไม่อุ้มทักมาเยอะแยะไปหมดใช่นะคะผลิตภัณฑ์อุ้มรักของเรากับอุ้มรักคาปูชิโน่ถ้าเจอที่ไหนกดจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
บ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านแดงได้หมดเลย ครับผม
พูดแต่พูดดักไว้ก่อน
เดี๋ยว
เออ
ระวังของปลอมเพราะว่ากำลังจะเกียวโกอินเตอร์
เออ
ไม่น่าจะมีค่ะช่วงนี้นะคะไม่มีนะคะเดี๋ยว
ดูกันด้วยนะครับผม เพราะว่าเราเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงนะครับ
ใช่ใช่
ฝาก
ไม่มี
ทุกคน
แฟนๆด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้รีบนะคะแต่อีก1
ค่ะไม่
นาทีเพราะว่ากาแฟอุ้มรักเริ่มทำงานแล้วพรีเซนเตอร์
เริ่มจะพรีเซนเตอร์เริ่มจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะครับทุก
ค่ะ
เริ่มจะนั่งไม่ติดแล้วค่ะ
คน
1 นาทีสุดท้าย
<laughs> เพราะว่าเรากินยำเข้าไปไงเมื่อกี้
ใช่ เริ่มแล้ว
กำลังจะขับออกแล้ว
เดี๋ยวเรามาเจอกันแต่ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนไม่รู้จะโผล่ไปหลายๆช่องทางวันวันหนึ่งไม่รู้กี่ช่องทางนะคะฝากติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ ไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยว
อะไร
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
อะไร ขอบคุณครับทุกคนไปเราไปกัน
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆออเดอร์ขอบคุณมากๆนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วทุกค
เดี๋ยวไล หน้านะคะ
น
ถ้าไลฟ์ใหญ่แบบนี้อีกเดี๋ยวจะเจอกับแขกรับเชิญท่านใดให้รอลุ้นนะคะ
ครับผม แต่ว่ายูนานก็จะมาแซมแรมอยู่นี่
แซมแรมแน่นอน
ยูนานี่คือ ลูกเขยเนาะก็ต้องเฮ็ดงานซอยแม่เฒ่าแม่หยัง
ช่วงนี้ยูนานขยันทำงานครับทุกคน
ใช่ มันก็ต้องช่วยธุรกิจครอบครัวนะลูกนะ
ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคร
เจอกันค่ะแฟนๆขอับคุณทุกออเดอร์นะ
บ
โอเคนะคะ
คะบ๊ายบาย
เจอกันนะค
กด
ฝากกาแฟ
ะ
ให้หน่อย
อุ้มรักไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับไปแล้วทุกคน ตึง